สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา พูดถึงกรณี ข้อมือนะครับที่เป็นสายปรับรูดนะ นี่นะครับ บางคนคิดว่ามันละเกะละกะนะแล้วจะเก็บสายยังไงนะครับมันละเกะละกะนะ ก็คือแบบนี้นะครับเวลาที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ย เอายัดเข้าใต้สายเนี่ยนะครับ นี่นะครับยัดเข้าแบบนี้นะ เนี่ย หายเรียบนะครับ ไม่ละเกะละกะนะครับแล้วก็การใส่เนี่ยก็จะใส่ง่ายนะครับ จะใส่ง่ายกว่า แบบปลดนิดนึงนะครับจะเนี่ยครับจะหายหายเลยนะครับจะไม่มีปลายเชือกมาละเกะละกะนะครับ ใส่สบายมากนะครับแล้วก็กรณีที่ผมไม่ทำแบบปลดนะครับเนื่องจากว่า มุม slope ของวัตถุมงคลในแต่ละชิ้นเนี่ย จะมีมุม slope ที่ไม่เท่ากันนะครับและทีเนี้ยผมก็เลยตัดปัญหาไปว่าคือผมจะทำเป็นแบบปรับรูดอย่างเดียวนะครับ กรณีที่ผมไม่ทำแบบปลดเนื่องจาก หนึ่งมุม slope ไม่เท่ากันผมถักเท่า ขนาดที่วัดมาแต่ว่าพอไปถึงแล้วใส่ไม่ได้ปัญหานี้ผมเจอนะครับแล้วผมตัดปัญหานี้ทิ้งเลยเปลี่ยนมาทำเป็นแบบปรับรูดนะครับวิธีเก็บสายก็ แบบนี้เลย นะครับง่ายดีนะครับใส่สะดวกสบายนะครับ ก็แบบนี้นะ ตอบโจทย์มากนะครับ มันจะตอบโจทย์มากเลยข้อมือเล็กข้อมือใหญ่นะครับเวลาที่ใส่ไปนานๆนะเชือกมันอาจจะ หลวมนะครับเราก็สามารถดึงรูดเข้าไปอีกได้นะครับ เพราะว่ากรณีที่ผมถักเนี่ยข้อมือเนี่ย สมมติว่าข้อมือสิบแปดเซนเนี่ยผมจะถักอยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะครับ นะ อนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะยืดหรือไม่ยืดนะครับแต่ที่แน่ๆนะมันไม่ค่อยยืดหรอกครับแต่มันจะหลวม เพราะว่าเชือกมันจะนุ่มไปเรื่อยๆนะตามที่เราใส่นะครับเชือกมันจะเกิดความนุ่มแล้วก็ มันอาจจะ หลวมเราก็สามารถรูดเข้าได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะรัดปกตินะคือมันคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยมันสามารถใช้งานได้นานนะครับ สำหรับใครที่จะทำตามนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปวิดีโอ ลงในช่อง YouTube นะครับก็ไปติดตามและฝึกทำกันได้นะครับ และใครที่อยากจะ สั่ง เชือกเทียนอุปกรณ์ในการถักข้อมือแบบนี้นะครับไปฝึกถักลองถักนะครับสั่งได้นะครับผมมีบริการนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ